สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเรนดอมกันเนาะในหัวข้อเรื่องเทวดาอยากสื่อสารอะไรกับคุณคะ เทวดาอยากสื่อสารบอกอะไรกับคุณบ้างในช่วงนี้นะคะ อ๋อสวดมนต์เสร็จแล้วนั่งสมาธิกรวดน้ำกรวดท่าเสร็จแล้วยังไม่ง่วงนอนก็เลยลองมาทำคลิปเรนดอมดูนะ มาดูซิเทวดาอยากสื่อสารบอกอะไรกับคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปให้กับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานเป็นเรนดอมพลังงานโดยรวมเด้อ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะ เราจะทำเป็นคลิปสั้นๆ เราจะเปิดไพ่แค่เอากี่ใบดี เปิดไพ่สิบใบพอนะ ขอไพ่สิบใบพอเทวดาอยากสื่อสารบอกอะไรกับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือแล้วก็กราบไหว้เคารพบูชาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เต้ยเคารพนับถือเช่นเดียวกันนะคะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี แม่เต้ยเก้าเก้ามาได้เลยนะ เสียงเบาๆหน่อยนะ เพราะว่าดึกแล้วสามทุ่มกว่าแล้วนะเนี่ยทำคลิปเนี้ย สวดมนต์เสร็จก็เลยทำฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำกันเล่นๆเนาะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสเรามาดูกันซิว่าเทวดาอยากสื่อสารบอกอะไรผ่านหน้าไพ่มาถึงคุณนะคะ ขอสิบใบสั้นๆเลยขอสิบใบสั้นๆเลยค่ะคุณแม่ขาหนึ่ง หนึ่งใบแล้วนะเมื่อกี้นี้ตกมาเป็นปึกเลย สอง ดูซิเทวดาอยากสื่อสารบอกอะไรกับผู้ที่ผ่านมาพบคลิปนี้คะ สาม สี่ ขอสิบใบนะคะขอสิบใบจบเลย ห้า เทวดาอยากสื่อสารบอกอะไรกับ ท่านผู้ชมที่ผ่านมาพบคลิปนี้บ้างคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ เทวดาอยากสื่อสารอะไร กับท่านผู้ชมที่ผ่านมาพบคลิปนี้บ้างคะเทวดาอยากสื่อสารอะไรนะคะแอบดูท้ายเด็กกันนิดนึง เด็กถือดาบอ่ะ อ่ะ จัดเมนเห็นไหมจัดเมนนะคะ เออเป็นคำพิพากษาจากสวงสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาบอกว่าคุณหมดแล้วซึ่งวาระเวรกรรมหมดปัญหาหมดเรื่องยุ่งยากหมดสิ่งต่างๆนะใครที่ทำบุญกรวดน้ำใครแผ่เมตตาเจ้ากรรมนายเวรใครที่พึ่งไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขาบอกว่าสิ่งตรงนั้นเนี่ยเขาได้รับแล้วนะคะเขาได้รับแล้วนะคะและอย่างหนึ่งตัวของคุณเนี่ยก็คือว่ามันเป็นมันเป็นช่วงที่มันหมดแล้วเนาะหมดช่วงวิบากกรรมหมดช่วงคามาหมดสิ่งเลวร้ายหมดเรื่องปัญหาชีวิตหมดเรื่องต่างๆที่เจ็บปวดนะ จัดเมนอาสี่ไม้เห็นไหมความมั่งคั่งความมั่นคง บางคนมีโอกาสได้เจอความรักด้วยนะเนี่ยคำพิพากษาจากสวรรค์ฟ้านะเทวดาบอกว่าเขากำลังจะประทานความรักประทานคนรักประทานคู่รักมาให้คุณมีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมายนะเนี่ยเทวดาเป่าแต่แล้วนะเห็นไหมมีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมายทำถูกต้องตามประเพณีหรือมีโอกาสได้เจอความรักที่มาสร้างคู่เขาเรียกว่าลงหลักปักฐานร่วมกันด้วยนะคะอ่ะ หกดาบปัญหาทุกอย่างคลี่คลายนะปัญหาคลี่คลายความ ความเขาเรียกว่าความเจ็บปวดความ เรื่องต่างๆความเศร้าหมองสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคลี่คลายเดินทางออกไปนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณมีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือเดินทางแล้วจะมีโอกาสเจอคนรักหรือไม่งั้นคนรักของคุณก็มีโอกาสเดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยมาอยู่ร่วมกับคุณคือมันมีสองกรณีไม่คุณอะมีไม่ตัวคุณเองอะมีโอกาสเดินทางไปอยู่กับคนรักของคุณไม่งั้นคนรักของคุณก็มีโอกาสเดินทางมาอยู่กับตัวคุณเออนะมองได้สองกรณีนะและอีกอย่างหนึ่งนะประมาณว่า เอ่อ ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะ เดินทางไปที่ที่ไหนสักแห่งแล้วมีโอกาสเจอเจอกับคนคนความรักนะเออจัติกเนาะความมั่นคงอะความมั่นคงความชัดเจนอืมความชัดเจน Hermit เทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะประทานความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองใครที่ปฏิบัติธรรมใครนั่งสมาธิใครมีพ่อปู่ฤาษีใครมีครูบาอาจารย์ใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถืออยู่ไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดก็ช่างนะคะท่านจะนำแสงสว่างมาให้กับตัวคุณจะนำความสุขความสว่างไสวความชัดเจนในชีวิตนะแล้วก็จะขจัดซึ่งปัญหาอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากดวงจากตัวของคุณนะคะ อ้าว The Lover ความรักเห็นไหมล่ะ บอกเลยนะคุณมีโอกาสเจอความรักนะเนี่ยก็คืออ่านไปตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมพอเปิดปุ๊บได้ The Lover เลยเป็นไพ่ใบตรงนี้มานะคุณมีโอกาสได้เจอความรักเจอคู่รักเจอคนรักของคุณนะเจอคู่รักที่จะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะคะเอ่ออีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสเจอคนที่ห่างหายกันไปนานนะมีโอกาสเจอคนรักที่เคยร่วมหลักปักฐานกันแล้วเดินออกจากกันเนี่ยมีโอกาสวนวนลูปกลับมาที่เดิมนะคนที่นิ่งๆเงียบๆหายไปเนี่ยมีโอกาสเจอกันมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ไงมีการเดินทางเกิดขึ้นเนี่ยคนที่เดินหันหลังให้คุณไปจะมีการเดินทางหันหน้ากลับเข้ามาหาคุณในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะพลังงานโดยรวมนะเทวดาอยากสื่อสารผ่านหน้าไพ่มาบอกคุณเราขอแค่สิบใบพอเลยเราไม่เปิดต่ออ่ะ แน่นอน คุณขอพรคุณอธิษฐานคุณนึกคุณฝันคุณอยากได้อะไรคุณขอพรอะไรคุณอธิษฐานอะไรนะคะคือสิ่งตรงนี้กำลังจะเข้ามาหาคุณสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณนึกสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันคือโดยส่วนใหญ่แล้วโดยส่วนมากเลยทายเลยเนี่ยคือคุณเนี่ยยังนึกถึง คนรักเก่านึกถึงคู่ครองเก่านึกถึงคนที่เคยหันหลังให้คุณไปนึกถึงคนที่เคยนิ่งๆเงียบๆจากคุณไปนี่ อ่าเขาจะมีโอกาส reunion return กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะและอีกอย่างหนึ่งนะบอกได้เลยนะว่าชีวิตของคุณต่อไปนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะใครที่ไปทำบุญใครที่ปฏิบัติใครที่สวดมนต์ใครที่กรวดน้ำแผ่เมตตาใครที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะสิ่งตรงนี้เนี่ยจะส่งผลให้ความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้ามาถึงตัวคุณนะคะแล้วบอกว่าคุณอธิษฐานอะไรล่ะคุณขอพรอะไรล่ะคุณอยากได้อะไรล่ะคุณกำลังจะได้สิ่งตรงนั้นมานะคะคุณกำลังจะได้สิ่งตรงนั้นมานะคะบางคนนี้หนึ่งเลยมีโอกาสได้เกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่องความรักนะเด่นๆเลย คู่หรือคนรักของคุณเนี่ยมีโอกาสเดินทางเข้ามาหาคุณนะมองได้คือหนึ่ง อ่าเป็นกรณีคนที่เคยหันหลังให้คุณหรือสองเป็นรักที่เคยมันเป็นรักที่เป็นระยะห่างกันออกไปอ่ะรักที่คือต้องใช้ระยะทางในการเดินทางมาพบกันอย่างเนี้ยนะมีโอกาสเป็นคนเก่าได้หรือคนใหม่ๆก็ได้แต่มันมีความห่างกันเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่ามันมีโอกาสได้เจอกันได้เจอได้เจอกันหรือมีการเดินทางมาหากันติดต่อสื่อสารเดินทางเข้ามาพบมามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอย่างเนี้ยนะคะคนที่นิ่งๆเงียบๆหายไปเนี่ยมีโอกาสกลับเข้ามาชัดเจนมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมองได้แล้วว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะอ่าค่ำคืนนี้เทวดาก็อยากบอกตรงนี้นะคะโอเคนะคะขอให้นอนหลับฝันดีทุกๆคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปให้กับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ